To the city streets, we began to feel the fire. We rise like
สวัสดีค่ะ พบกับพี่มณฑาอีกแล้วนะคะ
tall.
ในช่อง Monta style วันนี้นะคะ ก็พี่มณฑามีตัวเสื้อตัวใหม่มานะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าลินินอินเดียค่ะ ผ้าลินินอินเดียนะคะ หลังสงกรานต์นี้ยังไม่มีมาเลยนะคะเพิ่งวันนี้เพิ่งมีเข้ามานะคะ เป็นลักษณะของเสื้อเชิ้ตสาบสองชั้นนะคะ สาบสองชั้นแบบนี้ค่ะ เป็นสาบสองชั้นนะคะ คือกระดุมมันจะหลบสาบอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีช่วงต่อนะคะ ตรงนี้จะมีรอยต่อ มีตะเข็บต่อ ตะเข็บคอแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักประมาณนี้เลยนะคะ หน้าผ้านะคะ ตัวนี้เป็น free size นะคะ หน้าผ้าเราวัดแบบนี้ ตัวนี้เสื้อลักษณะแบบนี้เขาใส่ตัวโคร่งๆนะคะ เพราะเป็นเสื้อไหล่ล้ำ46 นะคะ ส่วนความยาวก็จะได้ประมาณ 22 นิ้ว เป็นไหล่ล้ำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่วงแขนต่อขอบนะคะ ต่อขอบแขนแบบนี้ ต่อขอบแขนแบบนี้นะคะ เท่ๆเก๋ๆใส่กับเยือกยีนกางเกงยีนก็สวยนะคะ ผุดกระดุมก็สวยเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีต่อนะ มีต่อตรงนี้ ตัวนี้เป็นลายหน้าคุณเนาะ แล้วก็มีต่อข้างหลัง มันมีรายละเอียดน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้เรามีกันมาแค่2สีเท่านั้นนะคะ สินค้ามีน้อยค่ะ วันนี้มีแค่2สีคือสีนี้ แล้วก็ สีนี้ค่ะทุกคน สีนี้ก็สวยค่ะ ลายน่ารักดี ถ้าหากสนใจก็ทักได้นะคะ ยาว 22 นะคะ กว้าง 46 ไหล่ล้ำ ไหล่ล้ำแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลินินอินเดียนะคะทุกคนค่ะ เป็นผ้าลินินอินเดียนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ลินินโปแลนด์ ลินินเชโกอะไรพวกนั้นนะคะ เป็นผ้าลินินอินเดีย มีลักษณะต่อแบบนี้นะคะ มี2สี คือสีนี้กับสีนี้นะคะ หากใครสนใจก็ทักพิมพ์ทามาได้เลยนะคะ พิมพ์ทามารีวิวให้เพื่อนๆชมกันนะคะวันนี้นะคะ พิมพ์ทาต้องขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบอ้าวขอโทษขอโทษค่ะพิมพ์ทาลืมบอกไปนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ 450 นะคะ 450 2 ชิ้น จัดส่งฟรี 1 ชิ้นจัดส่ง 30 บาทนะคะ 1 ชิ้นจัดส่ง 30 บาท ทักมาได้เลยนะ เดี๋ยวมีช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนนี้นะคะ แอดไลน์มาแล้วก็ทักพี่มณฑามาในไลน์ได้เลยนะคะ สินค้ามีน้อยมีจำนวนจำกัดนะคะ รีบสั่งนะคะ สั่งก่อนได้ก่อนนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ลายแต่ละลายมาไม่เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้เพื่อนพาก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพิมพาด้วยนะคะ Monta style แล้วก็อย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของทางร้านเรานะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่จ้า บ๊ายบาย